อ้าว สมุย สมุยค่ะ อยู่บนเฟอร์รี่แล้วนะคะทุกท่าน สมุย โอ้ เกาะสมุย 2 hour นะ
Oh, weet ik niet.
เกาะสมุยแล้วนะคะทุกคน เอาค่ะ สมุยในยามค่ำคืน ออกมาเดิน วันนี้พระจันทร์สวยงามจังเลย ออกเดินก่อนนะคะ วันนี้พระจันทร์ทำไมสวยงามจังเลย พระจันทร์ทำไมสวยงามจังเลยวันนี้
Allemaal schijnen. Zie je dat al van die rare petjes op? Nee.
47
Daar, lopen. Jo, naar het strand. Dan moet jij niet naar kijken.
ชายหาดตอนกลางคืนนะคะ ลมแรงมาก ลมแรงมาก ลมแรงมากค่ะ ไปเต้นก่อน หาดเฉวงค่ะ ตอนคืนหาดเฉวง